สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ก็นะความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะครับ ก็ยังดำเนินต่อไปนะโดยเฉพาะนะอิหร่านเนี่ยก็ยังจดจดจ้องจ้องนะครับกับอิสราเอลแล้วก็สหรัฐอยู่ในภูมิภาคนี้นะครับ นะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสถานการณ์มันยังไม่มีการหยุดยิงหรือพูดคุยกันนั่นเองนะต้องติดตามสถานการณ์ขณะนี้นะครับว่าอิหร่านเนี่ยมีท่าทีหรือมีข้อมูลอะไรออกมาบ้างนะครับข่าวแปลต่างประเทศนะครับบอกว่าหลายวันนะหลังทดสอบขีปนาวุธนะประวัติศาสตร์อิหร่านนะเผยระบบป้องกันภัยทางอากาศ 2 รุ่นใหม่นะครับ ข้อความขีปนาวุธนะใหญ่ของอิหร่านสู่อิสราเอลและสหรัฐท่ามกลางความตึงเครียดกาซาอิหร่านนะครับได้เผยนะระบบ ป้องกันภัยทางอากาศ 2 รุ่นใหม่ อาวุธใหม่นะครับได้ถูกเผยเพียงแค่ 4 วันนะครับหลังการทดสอบขีปนาวุธประวัติศาสตร์ ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับอิหร่านนะได้ยิงขีปนาวุธพิสัยไกลแบบทิ้งตัวจากเรือนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ขณะนี้นะครับอามานแล้วก็อาซารักนะครับได้ถูกเผยณพิธีการใหญ่หนึ่งนะครับอิหร่านได้เผยนะครับนะบรรดาระบบป้องกันภัยทางอากาศนะที่มีความสลับซับซ้อนนะซึ่งผลิตเองในบ้านนะครับในวันที่ 17 กุมภาพันธ์ อามานนะครับระบบต่อต้านขีปนาวุธนะแบบทิ้งตัว แล้วก็อาซารักนะครับระบบป้องกันภัยทางอากาศในระดับต่ำนะได้ถูกเผย อิหร่านนะครับได้ตั้งชื่ออาวุธใหม่นะครับว่าอามานซึ่งมีความหมายว่าปณิธาน แล้วก็อาซารักนะครับซึ่งมีความหมายว่าสายฟ้า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิหร่านนะครับนายพลจัตวาโมฮัมหมัดรีซา กาเรอีแอสเจนีนะครับเป็นประธานในพิธี อาวุธใหม่ของอิหร่านนะครับตามรายงานต่างๆว่าหมายเลขหนึ่งนะครับอามานระบบ ต่อต้านนะครับขีปนาวุธแบบทิ้งตัว ซึ่งเป็นที่รู้จักกันนะครับว่า Tactical Seyad สามารถตรวจ จับนะครับบรรดา 24 เป้าหมายต่างๆนะสามารถสู้รบนะครับ 12 เป้าหมายได้พร้อมๆกัน ถูกติดตั้งอุปกรณ์ที่จะไล่ล่าสอยบรรดาเป้าหมายต่างๆ ลงมาที่ระยะทาง 180 กิโลเมตร มีระบบป้องกันตนเองนะครับในพิสัยใกล้นะในหนึ่งของไซโลของมันนะครับ มันสร้างนะภูมิคุ้มกันอาวุธนะต่อบรรดาภัยคุกคามในระดับที่ต่ำหมายเลข2นะครับอาซารักระบบป้องกันภัยทางอากาศ เป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศที่คล่องตัวมากขึ้นนะต่อการขัดขวางบรรดาภัยคุกคามทางอากาศ สามารถระเบิดเป้าหมายต่างๆ ที่บรรดาระดับความสูงปานกลาง ระบบเรดาร์นะครับแล้วก็การยิงขีปนาวุธนะถูกรวมเข้าสู่นะพาหนะนะคันเดียว สามารถระบุและทำลายบรรดาเป้าหมายต่างๆ ได้ไกลถึงนะพิสัย 50 กิโลเมตร ด้วยบรรดาขีปนาวุธพร้อมยิง 4 ชุดนะครับ นอกเหนือจากนี้นะครับอาวุธใหม่ต่างๆเนี่ยมาท่ามกลางนะความตึงเครียดที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นของอิหร่านกับอิสราเอลและสหรัฐอเมริกา ในไม่นานมานี้นะครับทหารอิหร่านได้ปล่อยวิดีโอหนึ่งของการโจมตีฐานทัพอากาศจำลองหนึ่งของอิสราเอล ในวิดีโอนั้นนะครับได้แสดงนะว่าอิหร่านกำลังยิงหนึ่งระลอกคลื่นของบรรดาขีปนาวุธทิ้งตัวแบบแม่นยำนะครับจากทางบกและทางทะเล แบบจำลองนั้นเป็นของฐานทัพอากาศนะครับพาลมาชิมนะครับซึ่งได้ถูกใช้โดยนายกรัฐมนตรีอิสราเอลที่จะเตือนอิหร่านในไม่นานมานี้ อิสราเอลโจมตีลึกเข้าไปในอิหร่านใช่หรือไม่เครื่องหมายคำถาม ในไม่นานมานี้นะครับบรรดาเจ้าหน้าที่ตะวันตกและ IRGC ได้บอก New York Times นะครับว่าอิสราเอลอยู่เบื้องหลังการโจมตีท่อก๊าซในวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะครับในอิหร่าน พวกเขาได้กล่าวอ้างว่าการโจมตีของอิสราเอลเป็นหนึ่งข้อความที่พวกเขาสามารถลงโทษนะทำร้ายลึกเข้าไปสู่อิหร่านได้ ความตึงเครียดนะครับได้ขยายตัวบานปลายระหว่างเตหะรานและเทลอาวีฟนับตั้งแต่ฮามาสนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือโดยอิหร่าน ได้โจมตีอิสราเอลในเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ ก็ออกมาเป็นชุดๆนะเมื่อหลายวันก่อนอิหร่านได้ทำการนะยิงขีปนาวุธพิสัยไกลจากเรือรบนะครับ ซึ่งยิงได้ไกลมากนะแล้วก็อิหร่านก็กล่าวอ้างว่า ตอนนี้อิหร่านสามารถโจมตีนะศัตรูได้จากจุดไหนก็ได้นะก็ไม่รู้ส่งข้อความถึงใครนะพอผ่านมา 4 วันเนี่ย อิหร่านก็ปล่อยนะ ข้อมูลอาวุธใหม่ออกมาคือระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ผลิตเองนะครับ แต่มีความสลับซับซ้อนนะสองประเภทนะสองรุ่นใหม่นั่นเอง ก็ไม่รู้ว่าส่งข้อความถึงใครนะครับ ในขณะที่ความตึงเครียดระหว่างอิหร่านนะกับอิสราเอลเนี่ย นะครับก็มีนะมากขึ้นเรื่อยๆนะหลังจากที่ท่อก๊าซของอิหร่านเนี่ยถูกระเบิดนะครับ ซึ่งตามรายงานข่าวก็อ้างว่านะอิสราเอลเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะ IRGC แล้วก็ ข่าวตามรายงานนะครับตะวันตกก็บอกว่านะอิสราเอลเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะการระเบิดนี้นะครับ ก็ไม่ทราบว่านี่เป็นข้อความที่ส่งนะจากอิหร่านให้อิสราเอลและสหรัฐหรือไม่ในภูมิภาคนี้นะครับ ต้องติดตามกันต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ